สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง cryptopop นะครับก็คลิปนี้เหมือนเดิมนะครับผมจะพาเพื่อนเนาะมาดูท่าทีบิตคอยน์เหมือนเดิมนะครับแล้วนอกจากบิตคอยน์นะครับก็จะมีบางเหรียญที่ผมพามาดูด้วยนะเป็นเหรียญที่ผมให้เพื่อนๆในห้องซิกเก็บไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับก็จะพามาดูกันก่อนเรามาเริ่มกันนะครับผมจะขอแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกับกระดานเทรด Pionex นะครับเป็นกระดานเทรดที่ชูเรื่องการใช้ bot trade เป็นหลักนะครับแล้วใครสมัครผ่านผมนะครับก็จะได้ส่วนลดการเทรดไม่ว่าจะ spot หรือว่า future ด้วยนะครับใครสนใจก็สามารถสมัครได้เลยนะครับก็ตอนนี้นะครับบิตคอยน์ได้มีการพุ่งขึ้นมานะครับก็ถือว่าพุ่งขึ้นมาทุกวันทุกวันเนาะก็ตอนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ 37,000 38,000 นะครับสำหรับผมตอนนี้นะครับสัญญาณที่ผมรออยู่เนี่ยคือตัวนี้ถามว่าทำไมผมถึงรอตัวนี้นะครับตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวค่อนข้างเรียกได้ว่าค่อนข้างตรงคือเมื่อไหร่ก็ตามที่เส้นสีแดงเนี่ยเปลี่ยนเป็นเส้นสีเขียวตอนนั้นมันจะเป็นการบ่งบอกนะครับว่าบิตคอยน์เนี่ยในระยะยาวเนี่ยมันกลายเป็นตลาด bull run แล้วนะไม่ว่าจะเกิดข่าวคนพูดอะไรก็ตามนะครับแต่มีโอกาสที่จะเกิด bull run มากกว่านะครับคือถามว่าทำไมนะครับเพื่อนๆมาดูของปี 2015 นะครับพอมันเกิดสีเขียวเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยตอนที่มันขึ้นมาตรงนี้นะครับถามว่าช่วงราคาประมาณนี้นะคนเขามั่นใจหรือเปล่าว่ามันจะเกิดเป็น bull run เขาก็ไม่เนาะแต่ตัวกราฟนะครับมันได้เฉลยมาแล้วถูกไหมครับว่ามันได้เปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีเขียวแล้ว มันเหมือนกับเป็นการหักมุมขึ้นไปนะครับว่า bull run เนี่ยกำลังจะเริ่มแล้วนะแต่อาจจะต้องเก็บแรง sideway อยู่ตรงนี้อีกสักพักหนึ่งแค่นั้นเองนะครับตรงช่วงของปี 2019 ก็เช่นเดียวกันนะครับพอสีแดงเปลี่ยนเป็นสีเขียวมันกลับลงมา sideway อยู่ในช่วงบริเวณนี้สักพักหนึ่งแล้วหลังจากนั้นทำไมครับก็พุ่งขึ้นไปตอนนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเราแค่รอให้มันเกิดเส้นสีเขียวนะครับหรือการหักมุมขึ้นไปเป็นการ confirm นะครับว่าตลาดเนี่ยได้กลับตัวเป็นขาขึ้นแล้วนะแต่อาจจะมีการ sideway ไปสักพักหนึ่งก่อนที่จะขึ้นไปก็ถ้าเกิดคุณเป็นสายถือยาวนะครับก็ต้องใจเย็นๆหน่อยเนาะมันอาจจะมีการย่อบ้างตกลงมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยผมคิดว่ามันก็ยังขึ้นไปอยู่ดีตัวต่อมานะครับที่เราจะมาพูดถึงเนี่ยก็คือเส้นสีเหลืองตรงนี้นะครับผมเคยบอกเพื่อนๆเสมอนะครับหลายๆคลิปเลยเนาะว่าราคาบิตคอยน์นะครับที่อยู่ใต้เส้นสีเหลืองตรงนี้คุณเก็บได้หมดนะครับถ้าคุณเก็บในระยะยาวแต่ก่อนนะครับตอนปี 2015 เนี่ยตอนที่ราคาบิตคอยน์ตกลงมานะครับถามว่าคนที่เขาเก็บช่วงราคาประมาณ 295 เนี่ยแล้วมันตกลงมาเนี่ยเขาใจเสียไหมผมบอกเลยมันใจเสียอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดคุณใจนิ่งพอคุณทนไปสักพักนะเงินคุณเย็นพอนะครับคุณถือไปยาวๆไปเนี่ยคุณกลับมาเปิดอีกทีนะครับคุณกำไรไม่รู้กี่เท่าช่วงนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับอยู่ใต้เส้นสีเหลืองเก็บได้หมดนะครับแต่คุณต้องใจเย็นพอช่วงบริเวณนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับตอนนี้เรายังอยู่ใต้เส้นสีเหลืองไหม ผมบอกเลยว่าเราอยู่ใต้เส้นสีเหลือง แต่อาจจะไม่ใช่ราคาที่ดีที่สุด ผมเคยบอกเพื่อนๆไปแล้วเนาะว่าเราเก็บได้หมดนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณมาเก็บตรงเนี้ยมันคือจุดที่เรียกได้ว่าใกล้เส้นสีเหลืองแล้วกันนะครับ แต่ถามว่ายังเก็บได้ไหมก็ถือว่าถ้าเกิดคุณใจนิ่งพอเนาะทนมันย่อได้ทนมันตกได้เนี่ย คุณก็ยังเก็บได้นะครับสำหรับระยะยาว ก็ยังถือว่าอยู่ใต้เส้นสีเหลืองก็ยังโอเคเนาะก็ยังดีกว่าที่เราไปเก็บตอนที่มันอยู่ข้างบนเส้นสีเหลืองนะครับ แต่ผมก็เคยบอกเพื่อนๆไปแล้วเนาะว่าผมเก็บตอนไหนนะครับ บอกไปแล้วหลายรอบเนาะว่าใต้เส้นสีเหลืองเก็บได้หมดตั้งแต่ตอนที่มันตกลงมา จนมันขึ้นมาเลยนะครับ อีกหนึ่งสัญญาณนะครับ ที่ตอนนี้ผมกำลังรอให้มันเกิดขึ้นนะครับ ก็คือ 2 เส้นนี้นะครับ เพื่อนๆสังเกตดูนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ตลาด bearish เกิดขึ้นนะครับ เส้นสีเขียวจะตกมาอยู่ใต้เส้นสีแดงถูกไหมครับ หลังจากนั้นเนี่ยจะเกิดการ sideway เก็บแรงเพื่อจะขึ้นไป สัญญาณที่ผมรอคือเส้นสีเขียวกลับขึ้นไปยืนเหนือเส้นสีแดงอีกรอบหนึ่ง เหมือนปี 2015 ปี 2016 นะครับ ที่มันตกลงมา เส้นสีเขียวอยู่ใต้เส้นสีแดง พอมันขึ้นไปได้ เหมือนกับการขึ้นมาเหนือน้ำได้นะครับ เช่นเดียวกันเลย ปี 2019 ก็เช่นเดียวกันนะครับ ตกลงมา พอมันขึ้นมายืนเหนือได้ทำไมครับ ระยะยาวขึ้นไปเลยนะครับ ตอนนี้ผมกำลังรอดูอยู่นะครับว่าเส้นสีเขียวจะตัดขึ้นไปชนเส้นสีแดงได้ไหม ถ้าชนขึ้นไปแล้วนะครับ ผมค่อนข้าง confirm ได้เลยว่าตลาด bull run เริ่มแล้วนะครับ ส่วนเหรียญที่ผมให้เพื่อนๆในห้องซิกเก็บไปเนี่ยก็จะมีเหรียญ Ethereum นะครับ ที่ให้เก็บไปช่วงราคาประมาณ 1,300 นะครับ ตอนนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆยังถือก็จะได้กำไรประมาณ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ผมก็ต้องบอกนะหลายๆ คนที่เข้ามาในห้องซิกเนี่ย ก็มีบางคนที่เขาไม่กล้าเก็บเหมือนกันนะ คือบางทีเนี่ยเราให้เขาไปเก็บตอนที่มันตกเนี่ย ก็ไม่ใช่ทุกคนเขาจะกล้าเก็บถูกไหมครับ ต่อให้เขารู้ก็ตามเขาก็ไม่กล้าเก็บอยู่ดี เพราะว่าเขาไปฟังคนอื่นที่บอกว่า เฮ้ยมันจะตกไปอีก มันจะตกไปอีก เราโดนหลอกเนี่ยมาหลายรอบนะครับ ตกตกตกเนี่ยครับ เราคิดว่ามันจะขึ้นมันก็ตกลงมา เราคิดว่ามันจะขึ้นมันก็ตกลงมาอย่างเงี้ยนะครับ มันทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนเรากลัวไม่กล้าซื้อ แต่ตอนนั้นแหละครับ คือจังหวะที่ดีที่สุด ก็ใครที่ไม่อยากดูกราฟเองนะครับ อยากรู้ว่าผมรอเข้า spot เพิ่มตรงไหนนะครับ รอเข้า future ตอนไหนนะครับ ก็สามารถ add มาสมัครห้องซิกได้เลยนะครับ มีค่าใช้จ่ายนะครับ @cryptopop นะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ
This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
Say please.